ครับสำหรับตำแหน่งนะครับในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange ชุดใหม่นะครับเราจะติดตั้งนะครับในช่องตำแหน่งเดิมนะครับพร้อมกับทำการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น Damp นะครับรวมทั้งประตูนะครับทางด้านหน้าก็เช่นกันนะครับเราก็ทำการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange นะครับติดตั้งในช่องตำแหน่งเดิมพร้อมกับนำเทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น Damp เข้ามาติดตั้งในระบบ และนอกจากนั้นนะครับตำแหน่งในการติดตั้งตัว splitter นะครับเราก็ติดตั้งอยู่ที่ตำแหน่งที่เสา A เหมือนเดิมเดี๋ยวขั้นตอนและเทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งเสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะถ่ายดูในคลิปต่อไปนะครับ ครับสวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาชมนะครับเบื้องหลัง นะครับและก็เทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange ในรถ MG นะครับตัว ZS นะครับเป็นรถ EV รถพลังงานไฟฟ้า ก็เป็นที่ทราบดีนะครับในการที่เราจะทำการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange นะครับเราก็ต้องเข้าใจโครงสร้างของรถแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อนะครับเพราะตำแหน่งในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange ก็แตกต่างกันไป โดยเฉพาะนะครับนอกจากตำแหน่งในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange นะครับเราก็ต้องมาดูองค์ประกอบของเจ้าตัว body รถอย่างเจ้าตัว MG ตัว ZS คันนี้นะครับหลังจากที่เราทำการถอดแผงประตูมาแล้วนะครับเราก็จะเห็นโครงสร้างภายในและก็ตำแหน่งในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange นะครับในเมื่อตำแหน่งนะครับในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange นะครับถูกระบุนะครับ fix มานะครับเราไม่สามารถที่ย้ายตำแหน่งได้ ติดตั้งแบบไหนให้ได้คุณภาพเสียงที่ดีเรามาดูขั้นตอนเทคนิคในการออกแบบติดตั้งของทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับอันดับแรกนะครับวันนี้ผมมีเป็นตัวไดแกรมนะครับมาประกอบเพื่อให้เพื่อนสมาชิกจะได้เข้าใจขั้นตอน และก็เทคนิคในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange ของทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับทำไมเราถึงพิถีพิถันในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange ตัวนี้เป็นปัจจัยหลักนะครับต่อคุณภาพเสียงนะครับอันดับแรกมาดูครับ เรามาดูครับตำแหน่งในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange นะครับนี่คือตำแหน่งในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange นะครับโดยใช้นะครับในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange นะครับจะใช้โครงสร้างของเจ้าตัว body รถนะครับเป็นตัวตู้ลำโพงให้เจ้าตัวลำโพง MidRange ทำงาน นะครับเนื่องจากโครงสร้างนะครับซึ่งเป็นโลหะ นะครับเวลาลำโพงทำงานปุ๊บนะครับมันจะมีค่าเราเรียกว่าค่า reflection ค่า reflection ก็คือการสะท้อน อย่าลืมนะครับเป้าหมายเราต้องการได้คุณภาพเสียงที่มาจากเจ้าตัวลำโพงนะครับเราไม่ต้องการได้ค่า reflection พวกนี้ เพราะฉะนั้นนะครับทางแก้ไขทางทีมงานของคนซาวราชพฤกษ์ครับเราก็ได้นำเทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น Damp เข้ามาติดตั้งในระบบเครื่องเสียงรถยนต์นะครับเพื่อเป็นการลดค่า reflection นะครับเพื่อให้ได้คุณภาพเสียงที่ดีที่สุด นะครับนี่คือเหตุและผลนะครับที่ทางทีมงานโอเวอร์ซาวราชพฤกษ์เราถึงพิถีพิถันในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น Damp ให้ได้คุณภาพเสียงที่ดีที่สุด นะครับเรามาดูในส่วนที่2นะครับซึ่งมีความสำคัญมากนะครับก็คือการทำงานทางด้านหน้าลำโพง เราจะสังเกตเห็นว่าตัวโครงสร้าง body รถนะครับมีผนังทั้งหมด1ชั้น2ชั้นประกอบด้วยกัน2ชั้นสิ่งที่เราคุยครั้งแรกนะคือนะครับการทำงานนะครับชั้นที่1นะตัวนี้ทางด้านในตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวชั้นที่2นะครับเพราะนั้นนะฮะชั้น1เราทำการติดตั้งตัวแผ่น Damp ไปแล้วครับเรามาดูการทำงานในส่วนชั้นที่2การติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange นะครับก็ติดตั้งมันแบบนี้นะครับเป็นแนวดิ่ง นะครับซึ่งโดยทั่วไปนะครับเวลาเปลี่ยนลำโพง midrange ชุดใหม่เข้าไปนะครับก็จะใช้เจ้าตัว spacer ซึ่งมีรูปร่างแบบนี้นะครับเวลาเราถอดลำโพงมาปุ๊บนะฮะเอา spacer ชุดใหม่ติดเข้าไป แล้วก็ติดตั้งเจ้าตัวลำโพงลงไปนะครับติดตั้งแบบนี้เป็นการติดตั้งในรูปแบบเดิมๆมันจะมีค่าเราเรียกว่าค่า incident ค่า incident คืออะไรคือการตกกระทบ มันจะมีผลเรื่องของความต่างเฟสนะครับเวลาเราปิดประตูปุ๊บเห็นไหมฮะมันจะมีการตกกระทบไม่ว่าจะเป็นเบาะเป็นคอนโซล เพราะฉะนั้นทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับเราจะทำการดีไซน์เจ้าตัว spacer ขึ้นมาใหม่ เพื่อให้เหมาะสมกับรถแต่ละรุ่นโดยเฉพาะเจ้าตัว MG ตัว EV กันเนี่ยนะเราจะดีไซน์เจ้าตัว spacer กันใหม่นะครับเพื่อมารองรับโครงสร้างเจ้าตัวลำโพง midrange พร้อมกับทำการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp เข้าไปนะครับเรามาดูในส่วนของการติดตั้งตัวแผ่น damp ชั้นที่2นะครับเราสังเกตไหมว่าโครงสร้างของเจ้าตัว body รถนะครับมันจะมีช่องเล็กช่องน้อย ช่องพวกนี้เขามีไว้เพื่ออะไรนะครับหนึ่งเพื่อใส่พวกอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นรางกระจกมอเตอร์กลไกกระจกอะไรเนี่ยใส่ตรงช่องตรงนี้เข้าไป นะครับมันก็เลยจะมีช่องว่างช่วงนี้เข้ามาปุ๊บเพราะฉะนั้นนะครับเวลาลำโพงทำงานปุ๊บนะครับลำโพงทำงานคืออะไรคือการอัดอากาศพออากาศปุ๊บตัวนี้เป็นไงครับ ครับเกิดการสั่นกระเพื่อมครับมันก็จะสร้างความถี่หนึ่งเป็นความถี่ที่เราไม่ต้องการเพราะฉะนั้นเราแบน eject ไปโดยการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp เข้าไปนะครับเพื่อเป็นการนะครับลดค่าพวก vibration และลดค่าพวก leak นะครับก็คือการรั่วไหล นะครับเดี๋ยวขั้นตอนเทคนิคในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัว spacer รวมทั้งเทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp ของทางทีมงาน OverhronSound และทุกเสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะถ่ายดูในคลิปต่อไปนะครับ ครับสำหรับขั้นตอนนะครับและก็เทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange ในรถ MG ตัว EV คันนี้ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับอันดับแรกเรามาดูนะครับเห็นไหมขั้นตอนในการสร้างเจ้าตัว enforcement นะครับนี่คือเทคนิคนะครับที่ทางทีมงาน OverhronSound และช่วยครับเราได้นำเทคนิคในการสร้างเจ้าตัว enforcement นะครับเข้ามาทำการสร้างนะครับกับเจ้าตัว body รถเพื่อให้ตัว damp กับตัว body รถมีการยึดเกาะกันได้ดีนะครับนะและดูความแข็งแรงนะครับดูการซับเสียง นิ่งมากๆนะครับไม่มีค่าพวก vibration เลยครับแล้วก็นะครับลดค่าพวกนะครับพวกค่า leak นะครับคือการรั่วไหลเห็นไหมดูเทคนิคในการ damp และนอกจากนั้นนะครับดูครับเรามีการสร้างตัว spacer ขึ้นมาใหม่ เพื่อให้เหมาะสมกับรถ MG ตัว EV คันนี้โดยเฉพาะนะครับเพื่อมารองรับโครงสร้างเจ้าตัวลำโพง midrange นะครับก็เป็นที่ทราบดีนะครับในการที่เราทำการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง midrange นะครับติดตั้งแบบไหนให้ได้คุณภาพเสียงที่ดีนะครับนี่คือมาตรฐานของทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ นะครับก็เปรียบเทียบนะครับกับเครื่องเสียงบ้าน เรามีลำโพงนะครับ2 channel นะครับลำโพงนะครับ มีลำโพงยี่ห้อดีๆเรามาตั้งผิดที่ผิดตำแหน่งเราก็ได้คุณภาพเสียงนะครับระดับหนึ่ง ในระบบของเสียงรถยนต์ก็เช่นกันนะครับเรามีลำโพงที่ดีแต่เราได้รับการติดตั้งนะครับที่ไม่ถูกหลักการเราก็ได้คุณภาพเสียงระดับหนึ่ง นะครับอย่าลืมนะครับในการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงรถยนต์ครับมีปัจจัยหลาย ๆ อย่างนะครับส่งผลต่อคุณภาพเสียง เพราะฉะนั้นทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับเราไม่ได้มีการนำพัฒนานำเทคนิคนะครับในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น Damp รวมทั้งเทคนิคในการสร้างเจ้าตัว spacer ขึ้นใหม่เพื่อให้เหมาะสมกับรถแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อเพื่อได้คุณภาพเสียงที่ดีที่สุดนะครับสำหรับขั้นตอนและเทคนิคในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange ในรถ MG คันนี้ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบมิติและวิธีเสียงดูนะครับ ครับก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับขั้นตอนนะครับและ step นะครับที่เราได้ทำการวางแผนนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange นะครับเรามาดูนะครับไดแกรมที่เราได้ทำการวางแผนไปนะครับ1นะครับเราได้ทำการนะครับติดตั้งเจ้าตัวแผ่น Damp นะครับเพื่อเป็นการลดค่า reflection นะครับแล้วก็ทำการออกแบบติดตั้งเจ้าตัว spacer ขึ้นมาใหม่นะครับเพื่อเป็นการลดค่า incident นะครับติดตั้งแผ่น Damp นะครับสร้างเจ้าตัว spacer ขึ้นมาใหม่เพื่อเป็นการลดค่า incident แล้วเรามาดูงานติดตั้งแผ่น Damp ของทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์เห็นไหมครับดูงาน Damp ใส่ใจละเอียดทุกขั้นตอนนะครับติดตั้งแผ่น Damp นะครับของยี่ห้อ Calibrate เสร็จแล้วนะครับเรามีการสร้างเจ้าตัว reinforcement กับโครงสร้างเจ้าตัว body รถ นะครับเพื่อเพิ่มความแข็งแรงและการยึดเกาะนะครับระหว่างนะครับ Damp กับตัว body รถให้มีการยึดเกาะได้ดีนะครับแล้วดูการซับเสียง นะฮะนิ่งมากๆเลยครับเห็นไหมและนอกจากนั้นนะครับเรายังได้นำเทคนิคเห็นไหมครับ ในการติดตั้งเจ้าตัว Extra Link เข้ามาติดตั้งในระบบเครื่องเสียงรถยนต์ตัวนี้มีความสำคัญมากนะครับถ้าเราเข้าใจโครงสร้างและหลักการทำงานของเจ้าตัว Extra Link ตัวนี้มีผลต่อเสียงมากเลยนะครับเห็นไหม แล้วดูวัสดุที่เรานำมาใช้เป็นวัสดุเกรด A มีความยืดหยุ่นค่อนข้างสูงนะ ครับก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับขั้นตอนและเทคนิคในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange ในรถ MG ตัว EV คันนี้นะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบมิติและวิธีเสียงกันดูนะครับ ครับ หลังจากที่เราได้เห็นนะครับขั้นตอนและก็เทคนิคนะครับ ในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange ครับรวมทั้งขั้นตอนนะครับในการติดตั้งเจ้าตัวซับที่หลุมยางอะไหล่ และนอกจากนั้นนะครับเรายังได้นะครับ ทำการวายสายนะครับเลือกใช้สายมาตรฐาน OFC นะครับ No loss นะครับเพื่อให้การลื่นไหลของกระแสได้ดี ก็เป็นที่ทราบดีนะครับสำหรับรถนะครับ ในพวก EV นะครับหรือรถไฟฟ้านะครับโดยเฉพาะเจ้าตัว MG นะครับ ในการที่เราจะทำการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงนะครับเราต้องเลือกอุปกรณ์นะครับที่มาให้ match กับเจ้าตัว MG นะครับเพื่อนะครับให้นะครับการกินกระแสนะครับได้น้อยที่สุดนะครับวันนี้เราเลือกคัดสรรนะครับตัวอุปกรณ์ให้เหมาะกับเจ้าตัว MG พร้อมกับเทคนิคในการติดตั้งเห็นไหมครับในการติดตั้งทุกอย่างเหมือนเดิมหมดครับ tweeter นะครับก็ติดตั้งในช่องตำแหน่งเดิมนะครับตัว MidRange ก็ติดตั้งในช่องตำแหน่งเดิม สำหรับใน system ในรถ MG ตัว EV คันนี้ครับไม่มี Power Amp นะครับมีแค่เจ้าตัว SubWoofer นะครับที่ติดตั้งที่หลุมยางอะไหล่พร้อมกับเจ้าตัวลำโพง MidRange ชุดหน้าชุดหลัง นะครับพร้อมกับทำการเช็คเฟสนะครับก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบมิติและวิธีเสียงนะครับให้สังเกตนะครับการทำงานของเจ้าตัว SubWoofer นะครับต่อเนื่องกับเจ้าตัวลำโพง MidRange ฟังนะครับได้ความถี่นะครับได้ต่อเนื่องนะครับรายละเอียดของชิ้นดนตรีครับได้โดดเด่นนะครับตัว SubWoofer นะครับทำงานได้แม่นยำนุ่มนวลและหนักแน่นนะครับเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบมิติและวิธีเสียงกันดูนะครับ
Frank D. Fixer was a handyman. He could handle anything. He was my granddad. He grew his own food and he could fix his own car. I watched it all happen in our backyard. He'd reinvent the part to fix a broken home. He'd restore the heart. Well, I wish I was a fixer. I would fix you up inside. I would build you a town if the world fell down. I wish I was that guy. Well, if Frank D. Fixer were alive today, well, he might laugh at me, or he may have a lot to say. He might ask that I keep working for the family to keep the bills all paid and be his protege. What happened to the ground right where we are? Mm-hmm. What happened to the family farm? Well, I